แล้วเดี๋ยวร้องเลยใช่ไหม
ครับ
ร้องเลย หนูพยักหน้าด้วยนะพี่ขึ้นไม่ถูก
ผู้นี้นี่เอง
ร่วมเมาท์เกินร้อยโดย ยูราความลับของความสวยตักมั่นใจตักใช้เอง
ถามว่ารักแค่ไหน นับเม็ดทรายท้องทะเลก็รู้ ลมหายใจ ที่มีอยู่ คือความคิดถึงจากฉัน ถามว่าเจ็บแค่ไหน หากเธอไปรักใครสักวัน ก็ลองนับดูสายฝนพรำนั่นคือน้ำตาจากใจ ก็เลยอยากให้รู้ก็เลยอยากให้เห็น ก่อนจะทำร้ายกันกว่านี้ เพราะโลกนี้มีเธอเพียงคนเดียว ฉันจึงเสียเธอไม่ได้ ถ้าเธออยากทำร้าย ก็เชิญ อย่าเดินหนีไปจากฉัน นึกเสียว่าสงสาร อย่าลงทัน ด้วยการลาจาก ถามกันสักกี่ครั้ง ก็ยังบอกเธออย่างนี้ ฟ้าทุกวันเปลี่ยนสี แต่ฉันไม่เคยเปลี่ยนใจ ก็เลยอยากให้รู้ก็เลยอยากให้เห็น ก่อนจะทำร้ายกันกว่านี้ เพราะโลกนี้มีเธอเพียงคนเดียว ฉันจึงเสียเธอไม่ได้ ถ้าเธออยากทำลาย ก็เชิญ อย่าเดินหนีไปจากฉัน นึกเสียว่าสงสาร อย่าลงทัน ด้วยการลาจาก นึกเสียว่าสงสารอย่าลงทัน ด้วยคำว่าลาก่อน
เสียงปรบมือจากแฟนๆรายการหน่อยแล้ว
ค่ะเป็นไงน้องสวัสดี
หายไปหลายอาทิตย์มาเสียงแจ๋วเลยนะฮะ
ใช่ ค่ะสวัสดีนะคะวันนี้เมาท์เกินร้อยสุขหรรษาเนาะ
ครับ
คิดถึงเต้ยคิดถึงเคนโดคิดถึงทุกๆคนคิดถึงทุกๆคน
คิดถึงเหมือนกันครับ สวัสดีแฟนๆรายการเช่นกันครับ ผมดีเจเต้ยสุมนชัยวรวงศ์มานั่งตรงนี้แล้วนะครับ
ค่ะกับอาจารย์ตุ๊กค่ะ
พร้อมกับ ครับ
ไปเชียงใหม่มาเนอะไปมาอาทิตย์หนึ่งพอดีมีเพื่อนมาจากอเมริกา
ครับ
ก็พาเขาไปเที่ยวแล้วตัวเองก็เลยถือโอกาสได้เที่ยวด้วยเพราะว่าไม่ได้ไปนาน
ครับ อ่าฮะ ฮะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้นะเต้ยเชียงใหม่นะก็คือกรุงเทพเราดีๆนี่เองแล้วก็รถติดแล้วก็แต่ยัง
เป็นยังไงบ้างครับ รถติดด้วยไม่ดีตรงนี้
<laughs> ไม่ดีตรงนี้แต่มันทำให้เราไม่ลืมกรุงเทพเลยนะคะแล้วก็ยังมีความรู้สึกว่าสิ่งที่มันต่างจากกรุงเทพก็คือกลิ่นอายของความเป็นพื้นเมืองบ้านๆแล้วก็
ฮะ อื ม
ถ้าใครเล่น Facebook จะเห็นอาจารย์ตุ๊กพยายามเอารูป
ครับ
นะคะศิลปกรรมต่างๆพวกสถาปัตยกรรมต่างๆของทางภาคเหนือทั้งเชียงใหม่แล้วก็เชียงรายเอาไปลงด้วยนะคะก็ติดตามกันได้ใน Facebook ของอาจารย์ตุ๊กนะคะเข้าไปดร.พงษ์พัชรินทร์เต็มๆนี่เลยนะคะ
ครับ ก็เจอเลย
ก็เจอเลยค่ะ
ครับ
ค่ะเป็นไงเต้ยพี่ไม่อยู่2 อาทิตย์ได้ข่าวว่างานหนัก
โอ้โห งานหนักอยู่คนเดียวบ้าง
ทำเคนนางเคนโดมันทำอะไรบ้าง
บางทีก็โดนเคนโดแกล้งบ้าง
หรอสารพัด
โดนแฟนรายการอำบ้างเยอะไปหมดเลยนะฮะ
หรอแล้วเราเล่นเพลงอะไรไปเยอะแยะเลยไหม
อ๋อเล่นไปบ้างนะฮะมีแต่งเพลงให้ไปบ้างมี บอกว่าผมเป็นแฟนผู้ชายบ้างก็มีนะฮะ
ตาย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  ค่ะก็เช่นเคยนะคะวันนี้เป็นวันศุกร์หรรษานะคะ
ล้อเล่นล้อเล่น ครับ
เรียนก็มาทำหน้าที่อาจารย์ตุ๊กมาทำหน้าที่น้องเต้ยก็จะมาช่วยทำให้บรรยากาศมันนุ่มนวลซอฟต์ขึ้นมานะคะก็โทรกันเข้ามากริ้งการกันเข้ามาสำหรับหลายๆท่านนะคะที่เป็นแฟนคลับของเราอยู่นะคะใครมีปัญหาอกหักรักคุดตุ๊ดทิ้งอะไรก็02นะคะ
ครับ 691
691 8438 ถึง9นะคะ
เบอร์นี้เลย
0 2 691 8438 ถึง 9โทรกันเข้ามาเลยค่ะมีเรื่องอะไรอยากจะแชร์กันเนาะ
ครับ ใช่
โอเค
วันนี้พวกเราไม่ได้มา2คนนะครับเดี๋ยวดีเจเคนโดเดี๋ยวตามมาฮะ
เดี๋ยวเคนโด เดี๋ยวตามมาค่ะค่ะค่ะ อ่ะ
ผ่านไปงานเพลงของอ้อยกระท้อนนะฮะเมื่อสักครู่
ใช่ ตั้งใจเลยแหละ
request มาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วบอกว่าต้องลองเพลงนี้ให้ได้วันนี้นะ เป็นยังไงบ้างเป็นแฟนรายการฟังแล้วชอบไหมฮะยังไงก็โทรมาติชมได้นะครับสำหรับเสียงอาจารย์ตุ๊กนอกจากที่จะประมาณว่าฟังเสียงคนอื่นแล้วนี่จะบอกว่าคนนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้
ร้องเองซะ
<laughs> ลองเองซะ
พี่ร้องปลอบใจตัวเอง
<laughs> แหม
เออ
ได้ข่าวว่าไปที่เชียงใหม่มาอารมณ์ดี
อารมณ์ดีโอ้ยก็อีกดีอีกสัก2-3 วันแหละ พอเขากลับก็เศร้าเหมือนเดิม
เหรอครับ
จริงๆวันนี้นะอยากจะมีสาระเล็กๆก่อนที่จะมีสายเข้ามาเนี่ยนะคะว่าพอดีท่านโปรดิวเซอร์เองก็ส่งเรื่องนี้มาเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็คงเป็นข่าวคราวที่เชื่อว่าหลายๆท่านก็คงตามกันอยู่กรมสุขภาพจิตนั้นได้เผยว่าวัยรุ่นไทยของเรานั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยผูกคอตายมากที่สุด
ครับผม โอ
ไอ้ยาอยากให้เต้ยลองเกริ่นตรงนี้หน่อยเดี๋ยวพี่จะวิเคราะห์ให้ฟัง
้ ได้ครับ
ลองสิ
เมื่อบ่ายวานนี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับนายแพทย์ทวีตั้งเสรีนะครับรองอธิบดีกรมสุขภาพจิตเป็นประธานการเปิดงานเนื่องในวันป้องกันการฆ่าตัวตายโลก 10 กันยายนนี้
ค่ะ
พร้อมเปิดเสวนาคนไทยยุคใหม่หัวใจเกินร้อย
ค่ะ
ว่าปัญหาการฆ่าตัวตายเป็นปัญหาสำคัญของสังคมไทยนะครับ
ค่ะ
แต่ละปีจะมีการฆ่าตัวตายสำเร็จกว่า 3,500 คน
อืม
ตัวเลขล่าสุดปี 2554 นะครับ
อยากให้ดูตรงนี้เลยที่น่าสนใจก็คือว่าผู้ชายเนี่ยประสบความสำเร็จกับการฆ่าตัวตายสูงกว่าผู้หญิง3
ฮะ
เท่า
ถูกต้องเลยครับ
ผู้หญิงเนี่ยมีความปรารถนาจะฆ่าตัวตายมากกว่าผู้ชาย3 เท่า
แต่ว่าผู้ชาย
แต่ว่าผู้ชายทำแล้วประสบความสำเร็จมากกว่าแสดงผู้หญิงใจไม่ถึงไง
ใจไม่ถึง
หยิบปืนมาอุ้ยกลัวเดี๋ยวเลือดออกอุ้ยเจ็บอะไรประมาณนี้เดี๋ยวไม่สวยศพไม่สวยพี่ก็ตั้งท่าจะตายก็กลัวศพไม่สวยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวไม่สวย <laughs> ครับ แล้วก็ที่น่าเป็นห่วงคือวัยรุ่นที่ฆ่าตัวตายอยู่ช่วงระหว่าง
25.1% เป็นคนที่อยู่ในการศึกษา
25.1% เรียนต่ออยู่ประกอบอาชีพ
ใช่
รับจ้างเกษตรกรรมนะฮะ
อันนี้ลองลงมา
รองลงมานะฮะ
พี่อยากจะวิเคราะห์ตรงนี้สั้นๆนิดหนึ่งนะคะน้องเต้ยคะว่าทำไมตอนนี้วัยรุ่นเราถึงมีอัตราส่วนหรือว่ามี
ครับอาจารย์ตุ๊ก
เขาเรียกว่าเรตติ้ง
ครับ
ในการฆ่าตัวตายนี่สูงขึ้นอยากจะให้มองภาพกว้างๆของสังคมนะคะสังคมไทยเป็นสังคมเปิดตอนนี้เนี่ยเรารับไอ้โลกาภิวัตน์เนี่ยรับเทคโนโลยีรับความทันสมัยโลกทุกอย่างที่อยู่ล้อมรอบตัวเราเนี่ยค่อนข้างรวดเร็วเมืองไทยเป็นเมืองเปิดเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กเนี่ยเปิดสื่ออินเทอร์เน็ตเปิดสื่อใช่ไหมคะ
ครับ รวดเร็ว เมืองแปะ อือฮึ ครับ
ทั้งหลายแหล่เนี่ยสารพัดเนี่ยเขาจะรับรู้ข้อมูลเสร็จแล้วเมื่อรับรู้ข้อมูลเขาจะเริ่มเห็นตัวเอง
อือฮึ ครับ
กับสิ่งที่มันต่างจากตัวเขา
อ่าฮะ
แล้วก็เปรียบเทียบ ไอ้เปรียบเทียบแล้วคนเราเวลาเปรียบเทียบอะไรก็จะเห็นสิ่งที่ดีกว่า
ว่า อ่าฮะ
ทำไมเขามี iPad iPhone มีนั่นนี่นู่นทำไมฉัน
ทำไมฉันถึงไม่
ไม่มีทำไมฉันถึงมีรุ่นที่แย่กว่าไม่ดีกว่าแล้วมันก็เกิดอาการอยากได้เกิดอาการฟุ้งเฟ้อก็พยายามทุกทางที่จะได้
อ่าฮะ ครับ อือฮึ
ไอ้คนที่ได้มันก็ไม่เก็บกดเท่าไหร่แต่ไอ้คนที่ไม่ได้ก็เริ่มเครียดเมื่อเริ่มเครียดปั๊บเนี่ยตัวเองก็หาทางออกไม่ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่เข้ามาคือความอยากได้อยากมีในวัตถุใน
ครับ ส่วนหนึ่ง
อีกส่วนหนึ่งก็คือตัววัยรุ่นเองเนี่ยเป็นวัยอยากลองอยากรู้แม้กระทั่งเรื่องที่สำคัญสำหรับเขามากๆนอกจากเรื่องเพื่อนแล้วก็คือเรื่องของความรัก
ครับ ความรัก
วัยรุ่นนี่เป็น puppy love นะ
แฟน
แฟนเพราะฉะนั้นเนี่ย รักแรง
อกหัก
อกหักแรง
รักมากก็เจ็บมาก
เสียใจเจ็บมากเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความยับยั้งชั่งใจวุฒิภาวะทางอารมณ์เนี่ยมันก็น้อยเพราะนั้นก็อยากจะฝากนะคะวันนี้ใครฟังผู้ปกครองฟังอยู่ก็อยากจะบอกว่าแม้กระทั่งตัววัยรุ่นฟังอยู่ก็อยากให้ฟังเสียงอาจารย์ตุ๊กนิดนึงนะคะว่าชีวิตเราเนี่ยนะความสุขเนี่ยมันไม่ได้ไกลเลยมันอยู่ที่เราคิดคือถ้าเราบอกว่า
ครับ
ความสุขคือการได้ในสิ่งที่กำลังมองหาสิ่งที่เรายังไม่มีแล้วเราจึงจะมีความสุขเมื่อไหร่ฉันได้ในสิ่งที่ฉันยังไม่มีสิ่งที่ฉันขาดแล้วถึงจะมีความสุขคุณรู้ไหมคุณต้องตะกายทั้งชีวิตนะเต้ยว่าไหม
ใช่ครับ
เพราะเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ชีวิตเราถึงจะมีทุกอย่าง
ฮะ
ใช่ไหมคะแต่ถ้าเราเปลี่ยนใหม่ความสุขคือการพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี
ใช่ ครับ
เมื่อนั้นน่ะเราจะเริ่มมองเห็นคนข้างๆพี่ได้ทำรายการกับเต้ยสองคนนะ
ครับผม ฮะ
เคนโดยังไม่มาพี่ก็มีความสุขตามอัตภาพตรงนี้
ครับผม
เดี๋ยวเคนโดมาก็จะมีความอบอุ่นนั่งซ้ายขวาขนาบสองหนุ่มอีกแบบหนึ่งคือเรามอง
อีกแบบหนึ่ง ฮะ
positive
มองมองบวกไว้ก่อน
มองบวก ใช่ก็เลยอยากจะบอกนี้เอาสายคุณพิมพ์เข้ามาขออนุญาตนะคะคัดตรงนี้นิดนึงคุณพิมพ์ขาสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีจ้าจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ
ค่ะโอ้เคนโดมา
จ้า
สวัสดีครับ
แล้ว มาแล้วเชียวมาแล้วคุณเคนโด
<laughs>
คุณพิมพ์มีอะไรคะคุยกับอาจารย์ตุ๊ก เอาแล้วมาทางที่สอง
มาอีกแล้วมาถึงปุ๊บทายอีกแล้ว
มาอีกแล้วมาถึงเลยดูซิ เอาจริงๆไม่ค่อยอยากเท่าไหร่นะแต่ว่านานๆคนได้นะ
ครับเมื่อกี้ได้ฟังอยู่เรื่องฆ่าตัวตายเดี๋ยวทำนายเขาก่อนเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องฆ่าตัวตายกัน
เอาทำไมก่อน
ครับ
คุณพิมพ์ค่ะคุณพิมพ์คุยกับน้องเต้ยแป๊บหนึ่งจะฟัง
สวัสดีครับคุณพิมพ์
เอาชวนคุย
คุณพิมพ์อยู่แถวไหนครับคุณพิมพ์ พุทธมณฑลทำอาชีพอะไรเอ่ย รับส่งลูกนะครับ เป็นแม่บ้าน อ๋อฮะ แล้วมีลูกกี่คนแล้วครับ อืม วัยรุ่นเหมือนกันอายุเท่าไหร่แล้วครับลูกคุณพิมพ์ โอ้กำลังเข้าสู่วัยรุ่นเลยนะ
โอเค
ครับ โอเค
โอเคนะคะก็เท่าที่ฟังนะคะคุณพิมพ์เอาสั้นๆเนาะเป็นคนละเอียดนะคะละเอียดอ่อนคุณเป็นคนภาษาไทย compromise ประนีประนอม
ประนีประนอม
คนประนีประนอมก็คือเป็นคนไม่ฉุนเฉียวง่ายคุณเป็นคนประนีประนอมนะคะเป็นคนที่เวลามีอะไรเข้ามาเนี่ยนะคะเหตุการณ์ต่างๆมีอะไรเข้ามาปั๊บเนี่ยคุณจะไม่แรงใส่แต่ว่าค่อนข้างที่จะตั้งสติอะไรได้ดีอันนี้คือคุณสมบัติพื้นๆทั่วๆไปเนี่ยนะคะแต่ว่าสิ่งที่มองเห็นจากเสียงนี่ก็คือว่าเสียงคุณสะอื้นไม่ทราบเข้าใจคำนี้ไหมเสียงสะอื้นหมายความว่ายังไงเป็นคนคิดเยอะเป็นคนเซนซิทีฟเป็นคนคิดเยอะบางทีเรื่องนี้เดียวนะคะ
ฮะ
เนี่ยเคนโด
คิดไปเยอะเลย
คิดเรื่องสลึงคิด50คิดเรื่อง 50คิด 200 2,000ใช่เพราะนั้นเสียงนี่เรียกว่าเสียงสะอื้น
จริงจริงไหมฮะ
ครับ
เต้ยแบ่งกับพี่คนละหูไหม
ไม่เป็นไรครับผม
กำลังจะบอกว่าเสียงลักษณะนี้คือจะทำให้เราเนี่ยนะคะสุข สุขก็สุขเยอะเกินแป๊บเดียวอะค่ะแล้วก็ทุกข์ก็ทุกข์เกินกว่าเหตุอะค่ะมันแรงอะค่ะอารมณ์แรงคือตัวคุณเนี่ยคุณเป็นคนนุ่มนวลนะคะด้วยบุคลิกภาพคุณไม่ใช่คนแรงแต่อารมณ์คุณเหมือนสึนามิข้างในเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะมีเรื่องค่อนข้างเยอะแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรว่าอ่อนไหวอะอารมณ์อ่อนไหวบางครั้งดูอะไรแล้วอินค่อนข้างเยอะแล้วคิดเยอะนะคะคิดมาก
ฮะ
การมองอะไรแล้วคิดเยอะๆมันก็ดีนะแต่ว่าบางทีคิดมากไปเนี่ยความสุขที่มันมีอยู่ไม่มากเนี่ย
ฮะ มันก็หาย
มันก็หายหด ถูกไหมทายถูกไหมเนี่ย อยากจะทราบอะไรอีกไหมต้องเอาตามคนคำถามเลยอยากรู้อะไร ค่ะ เอาหนัก นี่ดีขึ้นแล้วใช่ไหมเนี่ย เออดีดี
ทำไม ที่บอกว่าอยู่กับตัวเองเนี่ยแต่ก่อนไม่เคยอยู่กับตัวเองเลยเหรอครับ ฮะ
อืม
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 ครับ
อืม
แสดงคุณพิมพ์จะบอกว่าคนที่ทำให้คุณพิมพ์คิดมากสมัยก่อนคิดเยอะเนี่ยมันก็คือมนุษย์มนาคนอื่นที่อยู่ข้างๆคุณนั่นแหละใช่ไหม อ้าวอย่างนี้จะแก้ไขยังไงอ่ะก็ เรา
อืม
ก็เราก็แก้ที่ตัวเองใช่ไหมฮะ
อืม
ก็เลยหัน แก้ที่ตัวเองก็เลยออกจากงานมาอยู่บ้านซะเลย อ๋อโอเคชนะเลิศ
ไปเลี้ยงลูกไปเลี้ยงลูก ไอ้อีกสายหนึ่ง
<laughs> ว้าว
เออดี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 
อ่านแล้วอ่านอีกก็สนุกใช่ไหมลูกเราเนี่ย
ใช่ พลิกพลิกทุกวันวันละหน้าสองหน้าอืม
ฮะแล้วมีบางวันอยากฉีกบ้างไหมฮะหนังสือเล่มนี้โมโห <laughs> ขายขาดฉีกไม่ได้
เออ โอเคโอเคนะคะก็
<laughs> ขอบคุณนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะจุ๊บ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 ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ผมเจอปัญหาจากการคุยกับคุณพิมพ์เมื่อสักครู่หนึ่งว่า
อือหือ อือหือ นะคะ
ปัญหาเนี่ยเกิดจากคนรอบข้างโดยทั้งสิ้นอาจารย์ตุ๊ก
อือหือ ค่ะ
แล้วไม่มีใครที่จะเลือกชีวิตได้เหมือนคุณพิมพ์นะออกมาจากงานแล้วมาเลี้ยงลูกนั่งดูลูกแล้ว
อืม
อืม
อืมอืม
มีความสุข มันก็ต้องสู้กับคนอื่นกันต่อไป
ครับ
ใช่
คนที่ฟังอยู่เนี่ยก็คนหลายคนนะอยากออกจากงานให้มันรู้แล้วรู้รอดเบื่อเจ้านาย
มันออกไม่ได้
ไอ้นี่
เบื่อเพื่อน
อ่า
เขาโชคดี
เบื่อทุกสิ่งทุกอย่าง
อ่า
อืม
แล้วอย่างเงี้ยทำไงเราก็ต้องนั่งเจอไอ้หน้าคนที่เราไม่ชอบอ่ะไอ้
อ่าฮะ
เราต้อง
คนที่ทำให้เราคิดมากมันก็อยู่ข้างเราตลอดเวลา
ใช่ อืม เราต้องหันมุมที่เราคิดว่าเรามีแรงต้านทานหรือมีเขาเรียกเกราะป้องกันเราไอ้มุมนั้นหันมุมใหม่เนี่ย
ฮะ
ครับ
นะคะ
ฮะ
หันมุมไปในมุมที่เราคิดว่าเจอคนประเภทนี้เราต้องสแกนให้เร็วอะเคนโดเราต้องสแกนไอ้หน้าแบบนี้บุคลิกอย่างนี้นิสัยแบบนี้เราจะหันมุมไหนถึงจะสู้กับมันไหว
<laughs>
โอ้มาอีกหลายสายเลยคุณก้อยคะ
อ๋อ เราจะตั้งการ์ดเลยใช่ไหม
แบบ ใช่คุณก้อยคะสวัสดีค่ะ รอนานเลยค่ะสวัสดีค่ะจะคุยกับหนุ่มไหนหรือจะสาวไหนคะ
ก็จะให้ทายอีกแล้วแหละ จะให้ทายอีกใช่ไหม คุณก้อยจะให้ทายเสียงใช่ไหม
เฮ้ยนี่รู้เนี่ยหรือเปล่า
ก็รู้ตัวเองนี่
เอ้ยมันก็ต้องใจหนักขึ้นน่ะนิ่งๆขึ้น
ก็รู้ตัวเองนี่ว่าโดนหลอกตลอด
ไม่ต้องทายเลย อาจารย์ตุ๊กไม่ต้องทายเลยก็ ต้องคุณก้อยต้องหัดเป็นคนใจให้นิ่งขึ้นใจให้แข็งขึ้นแล้วก็ฟังไว้ว่าเวลาคนเราเขาอยากได้อะไรนะคุณก้อยเขาพูดได้ทุกอย่างเขาทำได้ทุกอย่างแหละที่เขาจะต้องการในสิ่งที่เขาได้
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณก้อยเองก็อย่าไปหลงหรือว่าอย่าไปอ่อนไหวกับสิ่งที่เขาพูดจนกระทั่งคล้อยตามง่ายๆเรามีประสบการณ์ที่มันไม่ดีเคยโดนหลอกมาครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ยเหมือนกับคนที่เดินลงไปในตกหลุมเนี่ยครั้งแรกมันก็จะมีคนยื่นมือมาช่วยเยอะแยะเจ็บไหมเจ็บไหมทายาให้นะเคนโดนะ
ฮะ อ่า ครับ
ถ้าตกซ้ำหลุมเดิมวันแล้ววันเล่าคนก็จะหาว่าเราไม่ฉลาด
โง่
อีบ้านี่พี่อุตส่าห์ไม่พูดลูก
ไม่ ทุกคนโง่แต่อย่างโง่ถาวร
อย่าซ้ำซาก
คำว่าโง่ไม่ใช่คำหยาบนะครับ แต่ถ้าโง่ถาวรน่ะโคตรหยาบเลย ต้องไม่โง่ถาวร
ก็เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเจ็บแล้วจำนะคุณก้อยนะ
ฮะ
ฮะ
และจริงๆอาจารย์ตุ๊กไม่ต้องทายเลยเพราะว่าคุณก้อยจะทราบคุณเป็นคนใจอ่อนแล้วก็เวลารักใครลืมรักตัวเองคนเราจะรักใครก็แล้วแต่ในความรักนั้นต้องมีความรักตัวเองไม่น้อยกว่า 50%
อย่าให้ตัวเองเดือดร้อนด้วย
นะจ๊ะนะจ๊ะ
อะไรประมาณนั้น
ค่ะจุ๊บจุ๊บค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
อาจารย์ตุ๊กครับผมเคยโง่ถาวรบ่อยมากแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมตัวเองโง่ถาวรจังเลยเพราะเรามองมุมเดียวไงเนาะ
ค่ะ จริงเหรอ ใช่เรามองมุมเดียวมุมดีถ้าเป็นคนเรานี่ยิ่งเป็นคนมองโลกแง่ดีเคนโดปากอย่างเงี้ยจัดจัดไม่มีปัญญาสู้ใครหรอกนะเราอ่ะ
เออ ใช่ ไม่สู้ผมไม่สู้คนตัวเล็กนิดเดียวก็จิ๊ดลิด
ใช่ ตัวยังกับช้างน้ำ
<laughs> ว้าย
นี่นางเต้ยพูดมั่งสิมีหนุ่มๆลองคุยกับคุณหนุ่มบ้าง
ครับ สวัสดีครับคุณหนุ่มครับ ครับ
สวัสดีครับจุ๊บจุ๊บครับ
สวัสดีครับ
เสียงหล่อใช่
อย่ามาดัดเสียงนะทำเป็นเสียง happy เสียงหล่อนี่โอ้จะมาอาจารย์ตุ๊กชีวิตทุกข์จะตาย
เอาอีกแล้ว <laughs> ไม่คน อ๋อคนเยอะที่พารากอนเหรอคะ แล้วทำไมขึ้นไม่ทันอยู่แถวเหรอ
ไม่มีปัญญาขึ้นนะ
อีกนิดนึงเอาน้องเต้ยชวนคุณหนุ่มคุยนิดนึงเสียงมันไม่ชัด
ครับ สวัสดีพี่หนุ่มพี่หนุ่มอยู่แถวไหนครับเนี่ย ฮะ อ๋อ อีกแล้วเจ้าเก่า
จอบ จอบอยู่แถวนี้
ประจำ เจ้าเก่าเจ้าเก่าเจ้าเดิม
อ๋อโอเคโอเคค่ะเอาอันนี้ไม่ได้ลองภูมิใช่ไหมคะไม่ใช่จะไม่งั้นจะไม่งั้นจะเจอด่าค่ะ โอเคค่ะโอเคค่ะได้ถ้าอยากรู้จริงๆคนเรานี่บางทีทำไมต้องให้คนอื่นบอกว่าตัวเองเป็นยังไงเว้ยแปลกดีเออเอาได้ได้ได้นะคะคุณเป็นคนโอ้โหนี่นะฟังจากเสียงเนี่ยรู้เลยว่าเป็นคนแรดมากเรียกว่าโรแมนติกผู้ชายกระแอะเนี่ย
แรดมาก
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 โรแมนติกอะเข้าใจป่ะ
ครับ
เป็นคนเยอะอะค่ะเป็นคนเรียกว่ามีอารมณ์ศิลป์อะ
อารมณ์ศิลป์
มีอารมณ์ศิลปะเต้
ฮะ
ฮะ
ยอย่างเต้ยเนี่ยเป็นคนที่มีอารมณ์ศิลป์เพราะฉะนั้นมันจะมีความเป็นตัวของตัวเองเยอะไม่ชอบเป็นลูกน้องใครไม่ชอบอยู่ใต้อานัตของใครไม่ชอบให้ใครสั่งไม่ชอบกฎเกณฑ์ไม่ชอบ
ครับ
อืม
ระเบียบอย่างคุณหนุ่มเนี่ยนะคะคุณไม่ควรอย่างยิ่งที่จะไปรับราชการหรือไม่ควรที่จะต้องไปทำงานอะไรที่ต้องอยู่ใต้กฎเกณฑ์เยอะๆอะค่ะ
เหมาะกับการเป็นเจ้านายตัวเอง
การเป็นนายตัวเองอะทำอะไรก็ได้ที่เป็นนายตัวเองอาจจะไม่ได้ใหญ่โตไม่ได้ยิ่งใหญ่อาจจะเป็นขายของอาจจะเป็นอะไรทำธุรกิจเล็กๆหรืออะไรเล็กๆเนี่ย
อืม อะไรประมาณนั้น
ฮะ
แต่ตัวเองเป็นนายตัวเองฉันพอใจฉันจะทำวันนี้เยอะฉันก็ทำเยอะอะไรประมาณนี้คุณจะเหมาะแบบนั้นนะคะแล้วก็ฟังเสียงแล้วเหมือนสบายๆแต่คุณนะร้อนรนมาก
อืมฮึ
ใจคุณนะดิ้นขวัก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 เลยเคนโด คือเหมือนคนเย็นนึกออกมาฟังจากเสียงเขาสิเขาหัวเราะเย็นนุ่มเลยเนี่ยแต่จริงๆแล้วความคิดคุณเนี่ยทำให้คุณเตลิดเปิดเปิง
อืม
คิดทำนู่นทำนี่ใช่ไหมฮะ
คำนี้แรงสุด มันอยู่นิ่งไม่ได้เลยแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยขาคุณเนี่ยเหมือนโดนกระชากตลอดเวลา
ต้องไป
ใจโดนกระชากตลอดเวลาอย่างนี้มันศิลปินชัดๆเลยนะคุณหนุ่ม
ครับ
มันถูกมากเปล่าวะ
จริงไหม
เอ้ยมันเอาไงวะเนี่ย
อืม
มีส่วนคุณเป็นคนเนี่ยฟังดูเย็นๆเนี่ยไม่ธรรมดาแล้วคุณก็เป็นคนใจร้อนด้วย
อืม
จะบอกซะเลย
นะ
ใช่อะค่ะขี้
โอเคนะครับหมดเบรกแล้ว
โอเค
อ่าฮะ
ประมาณนี้
ค่ะค่ะโอเคนะคะหัวเราะเชียว
ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันเรื่องของประเด็นฆ่าตัวตายคือผม
เออยังต่อ
ครับ
ยังต่ออยู่ผมอยากได้สายที่เคยผ่านการฆ่าตัวตายมา
ยังต่ออยู่ อืม
ใครที่เคยฆ่า
คิด
เดี๋ยวคุยกัน
ตัวตายเคยคิดหรือว่าเคย
เคยคิด กระทำลงไปแต่ไม่สำเร็จ
กระทำหรือยังไงเปิดเผยได้ครับใช้ชื่อปลอมก็ได้
อ่าฮะ
ได้
026918438-9 อยากให้มาแชร์หน่อยว่าไอ้จังหวะที่หัวใจมันดีฟสุดๆเนี่ย
มันเป็นไง
มันไม่ไหวแล้วมันแบบ
ครับ
เจอใครก็ไม่อยากเจอมันเป็นเหมือนกำแพงไปหมด
อยากให้เล่าอารมณ์นั้น
อ่าแต่ว่าเราไม่รับคนที่ฆ่าตัวตายสำเร็จแล้วนะฮะเราไม่รับนะครับ
อ่า นะ อ่า อ่า
แต่ตัวใครตัวมันนะครับ
ฆ่าไปแล้วไม่เอา
อาจารย์ตุ๊กเคยคิด
ไม่เอาครับ
ไม่ไหว
จะฆ่าตัวตายไหม
บ่อยมากพี่บ่อยมากเนื่องจากพี่อยู่ชั้น16แล้วห้องพี่เป็นห้องริมโคตรวิวสวยเลยอ่ะ
อยากกระโดด
อืม
แล้วมันอยากจะกระโดดตอนที่พี่ไม่ไหวกับชีวิตตัวเอง
ลงมาเลย ฮะฮะ
พี่เป็นคนสุขภาพไม่ดี
ฮะ
เวลาไมเกรนขึ้นหรือว่าความดันขึ้นความดันขึ้น200นะเมื่อวานเนี่ยอยู่โรงพยาบาลเลือดกำเดาไหลอะไรประมาณนี้มันแบบมันรำคาญตัวเองเคนโด
อืม อ่าฮะ เนี่ยเดี๋ยวมาดูว่าอาจารย์ตุ๊กจังหวะที่คิดจะฆ่าทำไมมันไม่ฆ่า
อืม ผ่านมาได้ยังไง
อือฮึ
คือทุกคนเคยคิดหมดแหละ
อืม ใช่
คุณเต้ยก็ต้องเค
ครับ
ใช่
ยไหม
เคย
เคยอยู่ครับ
แต่ตายให้มันรู้แล้วรู้รอด
แต่มันไม่ตายแต่มันมานั่ง
แต่นานแล้วฮะเคยคิดนานแล้วฮะ
เออ
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาแชร์กันนะฮะแล้วก็ยังมีของรางวัลจากทางยูรามาแจกด้วยนะครับ
ใช่ใช่
ว้าว
โอเคพักแป๊บหนึ่งครับ
เต้ยได้ยินเสียงหรือเปล่าได้ยินโอเค
ได้ยินครับ
เมาเกินร้อย
ได้ยินพอได้ยินนะ
คิดถึ
ที่
ฮ่า
ง
FM97 Quality News Station
ไปไหนมาไปทำนู่นนี่นั่นพี่เห็นใน
เมาทุกข่าว เล่าทุกเรื่อง
พี่เห็นในไปเวิลด์เทรดหรือไปอะไรเซ็นทรัลอะไรนี้
เปิดประเด็นร้อน ย้ำประเด็นดัง
ใช่ใช่